หาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรภาคหนึ่งเล่มที่สามตอน ลงทัณฑ์ทรมาน ทั้งสองสอบถามมาก่อนจึงสอบพบห้องขังซือหลีหลี่โดยง่ายดาย เมื่อมองลอดผ่านซี่กรงเหล็กเข้าไป เห็นนั่งไว้ด้วยหญิงสาวที่มีรูปร่างงดงามนางหนึ่ง ฟ่านเสียนอดขมวดคิ้วเข้าหากันมิได้ สตรีอ่อนแอนางหนึ่งถูกคุมขังอยู่ในสถานที่อันน่ากลัวถึงเพียงนี้ ยังรักษาท่านั่งเป็นปกติเอาไว้ ดูท่าอีกฝ่ายคงได้รับการฝึกอบรมจากแคว้นเปยฉีมา จากนั้นครุ่นคิด ซือหลีหลี่คงไม่ใช่บุคคลอันตรายที่แท้จริง ไม่เช่นนั้นตอนแรกคงไม่หลบหนีออกจากมหานคร หากว่ายอมรับการจับกุม จากนั้นป้ายผิดไปที่ผู้ยิ่งใหญ่หลายคน อย่างนั้นราชสำนักรัฐชิ่งคงเกิดความระส่ำระสายขึ้นมา ฟ่านเสียนหารู้ไหมว่าข้ออนุมานของตนเองสอดคล้องกับเจ้าหน้าที่สำนักตรวจสอบที่คุมตัวซือหลีหลี่กลับมามหานคร มันดึงชุดสีเทาที่ปิดคลุมศีรษะลงมา หันหน้าหาซือหลีหลี่เรียกหาว่า แม่นางซือหลีหลี่ ซือหลีหลี่ล่วงรู้แต่แรกว่ามีคนมาหา วันนี้นางเพิ่งมาถึงมหานคร ก็มีคนมาไต่สวน ดูท่าให้ความสำคัญกับตัวเองยิ่ง จึงจงใจแสร้งเป็นปลอดโปร่งเฉยชา แต่คิดไม่ถึงว่าผู้มากลับเป็นฟ่านเสียน ซือหลีหลี่บังเกิดความตื่นเต้นสงสัย อดร้องโพล่งไม่ได้ว่าคุณชายฟ่านหรือ ฟ่านเสียนกล่าวว่าแม่นางซือ หลังจากพบกันที่เรือนมอมเมาเซียน ผ่านพ้นไปเดือนเศษ นึกไม่ถึงว่าการพบกันใหม่จะอยู่ในบรรยากาศเช่นนี้ หวนนึกถึงตอนแรกทั้งสองนอนค้างคืนกัน นิ้วมือลูบไล้ถูกความรื่นละมุน ปลายลิ้นพัวพันเป็นพัลวัน ไหนเลยคาดคิดว่าสตรีนางนี้กลับเป็นสายสืบของแคว้นเป่ยฉี ซือหลีหลี่ไม่ทราบว่ามันครุ่นคิดอันใด หากกล่าวด้วยสีหน้าเศร้าหม่นหมองว่า คิดไม่ถึงคุณชายฟ่านซ่อนคมงำประกายถึงเพียงนี้ <coughs> ขออภัย <coughs> ฟ่านเสียนทอดถอนใจเอื้อนเอ่ยว่า หินหยกเล็กเรียวต้นลำน้ำ ลมรำเพยน้ำค้างฤดูสารท ยืนหยัดเคียงข้างผู้สามารถอยู่ระดับชั้นเอกะในแดนดิน ความจริงเข้าใจว่าเราท่านเป็นคนร่วมเดินทาง ถือว่ามีวาสนาต่อกัน นึกไม่ถึงว่าแม่นางหักใจลงมือต่อข้าพเจ้าด้วยความอำมหิตถึงเพียงนี้ นี่เป็นบทกวีมองต้นไผ่นึกถึงกระเรียน ซึ่งเป็นผลงานของเฉียน เว่ยอินเมื่อชาติปางก่อน เอ่ยถึงผู้มีรสนิยมอันสูงส่ง ฟ่านเสียนเข้าใจว่าซือหลีหลี่เมื่อมีชื่อเสียงเลื่องลือ ได้ชื่อว่าเป็นสตรีเจ้าปัญญา มีชีวิตอยู่ท่ามกลางความรักถนอมของผู้คน สมควรมีจิตใจอันสูงส่ง ยามนี้จงใจเอื้อนเอ่ยบทกวีนี้ออกมา เพื่อหลอมละลายจิตใจของสายสืบหญิงนางนี้ มิคาดซือหลีหลี่ก้มศีรษะลงอย่างช้าๆ คล้ายไม่สะท้อนใจอันใด ฟ่านเสียนทอดถอนใจอีกครากล่าวว่าหญิงสาวจะครานโฉม จนใจริอ่านเป็นโจร ซือหลีหลี่พลันแย้มยิ้มอย่างอ่อนหวานกล่าวว่าคุณชายสามารถเข้าคุกหลวงมาพบกับข้าพเจ้า คงมีศักดิ์ฐานะไม่ต่ำทราม ทั้งหมดต่างรับใช้ผู้เป็นนายยังต้องกล่าวมากความ ฟ่านเสียนทอดถอนรำพึงรำพันสุดท้ายไม่เกิดประโยชน์ใด ต้องฝืนยิ้มพลางครุ่นคิดมิใช่สตรีทุกรูปนามล้วนเคลิบเคลิ้มอยู่ในภาพบรรยากาศ ตนเองออกจะเฟ้อฝันเกินไป ยามนั้นระงับสติลง ในมือพลันเพิ่มขวดยาเล็กๆใบหนึ่ง มันโยนขวดยาลอดซี่กรงเหล็กเข้าไป กล่าวเสียงเย็นชาว่า นี่เป็นยาพิษ หลังจากนี้ต้องมีคนมาลงทัณฑ์ทรมาน หากท่านไม่คิดรับความเจ็บปวดก็คืนกินลงไป ขวดยากลิ้งไปตามพื้นหญ้าแห้งที่ปูอยู่ในห้องขังหยุดนิ่งที่ข้างกายซือหลีหลี่ซือหลีหลี่เก็บขวดเคลือบใบนั้นขึ้นมากำไว้ นางคิดไม่ถึงว่าคุณชายฟ่านที่ก่อนหน้านี้อ่อนโยนนุ่มนวล ชั่วพริบตากลับกลายเป็นหมอกุยที่หลอกล่อให้ตัวเองฆ่าตัวตาย หมอกุยหมายถึงยมบาลนะครับ ฟ่านเสียนจับจ้องมองตาของนางกล่าวว่าเมื่อท่านคิดฆ่าข้าพเจ้าหรือข้าพเจ้ายังจะรักถนอมท่าน ความคิดของท่านออกจะน่าหัวเราะไปแล้ว ข้าพเจ้าเมื่อชี้ช่องหนทางแก่ท่านไม่ต้องรับความเจ็บปวด เหตุใดไม่ขอบคุณข้าพเจ้า คนที่รักตัวกลัวตายถึงเพียงนี้ไหนเลยคู่ควรเป็นสายสืบ ซือหลีหลี่คุ้นแค้นจนกัดฟันกรอด เงยหน้าขึ้นดวงตาอันลึกล้ำ ทั้งคู่มองทะลุผ่านเรือนผมที่ยุ่งเหยิง จ้องจับบนใบหน้าฟ่านเสียน ฟ่านเสียนกล่าวด้วยสีหน้าที่สงบนิ่งว่า ไม่ต้องกล่าววาจาตัดใจไม่เสียดายชีวิตแล้ว ความจริงแล้วท่านไม่ใช่คนโง่เขลา ย่อมทราบว่าต่อให้ตัวเองรับสารภาพว่าแคว้นเป่ยฉีติดต่อขุนนางใหญ่ในราชสำนัก สุดท้ายก็ไม่อาจรอดพ้นจากความตาย ดังนั้นพานไม่กล่าวบอกกล่าว ซือหลีหลี่พลันพบว่าซุ้มเสียงของคุณชายฟ่านยิ่งมายิ่งห่างไกล ยิ่งมายิ่งแผ่วเบา แต่ยิ่งมายิ่งน่ากลัว ข้าพเจ้าไม่ใช่คนของราชสำนัก ข้าพเจ้าเพียงคิดเสาะหาคนผู้นั้นเพื่อชำระล้างแค้น ข้าพเจ้าคิดทำความตกลงกับท่านประการหนึ่ง นอกจากเชื่อข้าพเจ้าแล้วท่านไม่มีทางสายอื่นให้เลือกเดิน ฟ่านเสียนบอกกล่าวอย่างเฉยชา สุ้มเสียงกลับเยือกเย็นยิ่ง คล้ายกล่าวกับตนเองว่าข้าพเจ้าไม่ถือสาการลงทัณฑ์ต่อสตรี เพราะว่าท่านคิดฆ่าข้าพเจ้าก่อน ขณะเดียวกันข้าพเจ้าเป็นคนนับถือลัทธิสิทธิสตรี เห็นว่าระหว่างการต่อสู้ช่วงชิงอย่างเอาเป็นเอาตาย บุรุษสตรีความจริงเสมอภาคกัน มันเคยขุดศพตั้งแต่เล็กพอแสดงความเยือกเย็นออกมาจึงน่ากลัวเป็นพิเศษ หวังฉีเหนียนก็จากไปอย่างเงียบงัน บอกให้เหล่าโถนั้นมาเปิดประตูและจัดหาเครื่องมือลงทัณฑ์มา ภายในคุกหลวงอันลึกล้ำพลันบังเกิดเสียงกรีดร้องของสตรีดังติดต่อกัน เนิ่นนานให้หลังฟ่านเสียนขมวดคิ้วพลางมองดูซือหลีหลี่ที่สลบไสลบนกองหญ้าแห้ง มองดูนิ้วทั้งห้าของนางซึ่งกลับกลายเป็นเลือดเนื้อเลอะเลือน สีหน้าปราศจากความรู้สึกใด กลับเป็นหวังฉีเหนียนที่ด้านข้างมีจิตใจผิดปกติอยู่บ้าง มันคิดไม่ถึงว่าคุณชายที่หมดจดสดใสเช่นนี้ เวลาใช้เครื่องมือทรมานกลับเยือกเย็นถึงเพียงนี้ ช่างไม่ทราบว่าใต้สีหน้าอ่อนโยนของใต้เท้าฟ่าน ซ่อนความโหดเหี้ยมอำมหิตไว้สักเท่าใด หวังฉีเหนียนกลืนน้ำลายคำหนึ่งกล่าวเบาๆว่าซือหลีหลี่ผู้นี้แสดงว่าเป็นมือใหม่คนหนึ่ง จึงปล่อยให้ใต้เท้าคาดคั้นเค้นถามข้อมูลบางประการ แต่กล่าวถึงที่สุดเป็นคนที่รับการฝึกอบรม พอกระทบถึงความลับที่ต้องปกปิดไว้ ทั้งไม่อาจทนทานรับความเจ็บปวดของร่างกายย่อมสิ้นสติไปเอง เมื่อเหล่าโทที่น่ากลัวนั้นรุดมา ฟ่านเสียนก็ซ่อนใบหน้าตนเองอยู่ภายใต้ชุดยาวสีเทาอีกครา เหล่าโทนั้นค้อมเอวเก็บเครื่องมือลงทัณฑ์ ทางหนึ่งเก็บทางหนึ่งสั่นศีรษะกล่าวว่าใต้เท้าอายุเยาว์ท่านนี้การทรมานก็เป็นความรู้แขนงหนึ่ง ท่านใช้เวลาครึ่งชั่วยามคาดคั้นเค้นถาม สำหรับกับพวกเราเหล่ามืออาชีพถือเป็นความอัปยศอย่างหนึ่ง ฟ่านเสียนมาเกิดความอัดอั้นตันใจ เบี่ยงตัวให้เหลาโถนั้นจากไป รอจนมันจากไปไกล ค่อยฝืนยิ้มพลางกล่าวกับหวังฉีเหนียนว่า ยังคงมอบให้มืออาชีพจัดการเถอะ อีกหลายวันพวกเราค่อยมาฟังข่าว ดูจากการรักษาการในที่นี่สมควรไม่มีผู้คนเข้ามาฆ่าปิดปากได้ ขณะจะจากไปซือหลีหลี่ก็ฟื้นคืนสติมาพอกระทบถูกปากแผลที่นิ้วมือต้องกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดออกมายามปกติบนเรือนำเที่ยวนางใช้ริมฝีปากและสองมือปรนนิบัติแขกเรือ ยามนี้สองมือถูกทำลาย ริมฝีปากได้แต่ส่งเสียงกรีดร้องออกมา ฟ่านเสียนชะงักงันวูบหันมามองดูนางในซี่กรงเหล็ก ซือหลีหลี่ขบริมฝีปากล่างใบหน้าขาวซีดไร้สีเลือดหลั่งเหงื่อเย็นเยียบจนผมเผ้าเปียกชุ่มดวงตาทั้งคู่คล้ายสิงโตตัวเมียที่รับบาดเจ็บถลึงจ้องมองฟ่านเสียนคล้ายคิดจดจำรูปโฉมใบหน้าของมันเอาไว้ ฟ่านเสียนก็มองดูนางอย่างเงียบงันหวังฉีเหนียนชิงถอยห่างออกไปเว้นระยะอยู่ช่วงหนึ่ง ฟ่านเสียนใช้ความตายเป็นเครื่องทดสอบฝ่ายตรงข้ามเป็นคำรบสองว่าขวดเคลือบที่ข้าพเจ้าให้แก่ท่านเก็บและรักษาให้ดี หากครั้งหน้าถูกทรมานอีกพบว่าทนทานไม่ได้ก็รับประทานมันลงไป ซือหลีหลี่อดร่ำไห้ออกมามิได้จับจ้องมองดูมันสายตาเต็มไปด้วยความอาฆาตแค้น กลิ่นอับชื้นและกลิ่นคาวเลือดทำปฏิกิริยา ที่สุดทางของคุกหลวงบุรุษสตรีที่เมื่อ1 เดือนก่อนยังแสร้งร่วมรักกันบนเตียงยามนี้ปรับเปลี่ยนบทบาทโดยสิ้นเชิง ฟ่านเสียนมองดูสภาพอันอเนจอนาถของหญิงสาวนางนี้ต้องขมวดคิ้วเล็กน้อย ตอนแรกมันเข้าใจว่าตนเองเป็นเช่นนวนิยายยุคราชวงศ์หมิงจนถึงแมนจู มีความสัมพันธ์กับสตรีนางนี้หาไม่ก็เป็นเช่นไปเลอเทียน ไปเลอเทียนไปเลอเทียนไปเลอเทียน ชื่อรองของไปจี้อี้ซึ่งเป็นกวีราชวงศ์ถัง หรือไม่ก็เป็นเช่นไปเลอเทียนรับตัวนางกลับบ้านไปมิคาดตำนานเรื่องราวยังไม่เริ่มขึ้นก็ปิดฉากลงแล้ว แต่นี่ไม่มีอันใดน่าเสียดายเมื่อฝ่ายตรงข้ามคิดฆ่าตนเองหากว่าหยิบยื่นความเห็นอกเห็นใจให้ก็เป็นเช่นเดียวกับที่เฟยเจี๋ยบอกไว้ว่านี่เป็นความไม่รับผิดชอบต่อตนเองและคนรอบข้าง ฟ่านเสียนประสานศพกับสายตาอาฆาตมาตร้ายคู่นั้นอธิบายว่า ข้าพเจ้าเห็นว่าสิ่งที่เรียกว่าชีวิตควรที่จะเกาะกุมด้วยตัวเองจึงมอบยาพิษแก่ท่านท่านสมควรทราบว่าการตายของท่านไม่มีประโยชน์อันใดต่อข้าพเจ้าดังนั้นไม่ต้องใช้สายตาเช่นนี้มองดูข้าพเจ้าข้าพเจ้ายังเวทนาสงสารท่านแต่ไม่ได้นึกเสียใจ องครักษ์ของข้าพเจ้า3 คนทุกคนของพวกท่านตบฟาดจนแหลกเละมีผู้ใดแสดงความเสียใจต่อการตายของหมาพวกมันหรือ มันโบกมือกล่าวว่าท่านอาจไม่เชื่อว่าข้าพเจ้าเคยแค้นสวรรค์ ทั้งที่กระทำแต่ความดี สุดท้ายกลับพบจุดจบอย่างอนาถ หากว่าความแค้นมีประโยชน์ สวรรค์คงถูกข้าพเจ้าทิ่มแทงจนปรุพรุนแล้ว ดังนั้นสุดท้ายข้าพเจ้าค่อยเข้าใจ ขณะที่ท่านยังมีความสามารถควบคุมร่างกายตัวเอง สมควรนึกโชคดีที่ตนเองยังมีชีวิตอยู่ ซือหลีหลี่ยังคงเงียบงันไร้วาจา เพียงแต่ยกสองมือที่รับบาดแผลเกลื่อนกลาดขึ้น ไม่ให้กระทบถูกหญ้าแห้งอันหยาบกระด้าง ฟ่านเสียนกล่าวอีกว่าแม่นางซือปลงให้ตกเถอะ โลกนี้ไม่มีสิ่งใดสำคัญกว่าชีวิตตัวเอง <coughs> ท่านเป็นชาวรัฐชิ่งแต่ขายชีวิตให้กับแคว้นเปยฉีเสียสละมากมายถึงเพียงนี้ คาดว่าไม่ใช่เพื่อเงินทองหรือเพราะเพื่อแก้แค้น ข้าไม่ทราบว่าข่าวลือเกี่ยวกับตัวท่านเป็นความจริงหรือไม่ แต่หากว่าท่านคิดทำอะไรก็ต้องรับประกันว่าตัวเองสามารถมีชีวิตอยู่ หากว่าตอนนี้ท่านคิดมีชีวิตอยู่ก็ต้องจ่ายค่าตอบแทนตามสมควร ซือหลีหลี่พลันเงยหน้าขึ้น ประกายในดวงตาแม้มืดมนแต่คล้ายไฟปีศาจกลางสุสานร้างที่ไม่มอดดับไป ผ่านไปเนิ่นนานจึงกัดฟันกล่าวว่าท่านจะรับประกันได้อย่างไรว่าข้าพเจ้าสามารถมีชีวิตอยู่ ฟ่านเสียนคึกคักอักโขย่อกายลงกล่าวว่าวันนี้ท่านถูกคุมตัวมาถึงมหานคร ข้าพเจ้าก็สามารถมาไต่สวนท่านในคุกหลวง ท่านสมควรคาดเดาตำแหน่งในสำนักตรวจสอบของข้าพเจ้าออกได้ ซือหลีหลี่ส่ายหน้าอย่างอ่อนล้ากล่าวว่าท่านเข้าใจว่าข้าพเจ้าจะเชื่อท่านหรือ ฟ่านเสียนกล่าวเสียงอ่อนโยนว่า นี่ไม่เกี่ยวข้องกับความเชื่อถือหากเป็นการเดิมพัน แต่ว่าตอนนี้ท่านถูกกระทำมากกว่า ดังนั้นระหว่างความเป็นความตายท่านไม่มีทางเลือกได้ ซือหลีหลี่กวาดสายตาอย่างช่วยตัวเองไม่ได้คล้ายหวั่นไหวใจอยู่บ้าง นางเบือนหน้ามามองดูใบหน้าอันหมดจดงดงามของฟ่านเสียน ไม่ทราบเพราะเหตุใดกลับนึกถึงค่ำคืนบนเรือนำเที่ยว ทั้งสองเกี่ยวกวัดรัดพันกัน นางอยู่ดีๆบังเกิดความแค้นโดยไร้สาเหตุ โถมเข้ามาราวเสียสติถมน้ำลายใส่ใบหน้าฟ่านเสียน ฟ่านเสียนเบี่ยงตัวหลบเลี่ยงในใจเกิดความประหลาดใจ สตรีเช่นนี้แสดงว่าคลายการระวังป้องกันชัดๆ เหตุใดพลันกลับกลายเป็นเช่นนี้ มันไหนเลย ทราบว่าไม่ว่าชาตินี้ชาติใดไม่ว่าประกอบอาชีพไหน จิตใจของสตรีเฉกเช่นเข็มใต้ทะเลยากที่จะหยั่งวัดได้ ฟ่านเสียนบังเกิดความหงุดหงิดใจ คิ้วเรียวทั้งคู่ขมวดมุ่น สีหน้าแปรเปลี่ยนตลอดเวลา หวนนึกถึงเมื่อคืนแม่ทัพยศซานเจี้ยงหน่วยลาดตระเวนฆ่าตัวตาย คาดว่านายทหารที่เขตอู่ถงคงจบชีวิตเช่นกัน แสดงว่าฝ่ายตรงข้ามลงมือด้วยความอำมหิตทั้งอย่างรวดเร็ว หากว่าตนเองคิดจับตัวผู้ที่คิดร้ายต่อตัวเองได้แต่พึ่งพาปากคำของซือหลีหลี่ หากว่าเค้นถามช้าเกินไป เกรงว่าผู้ที่ติดต่อกับซือหลีหลี่ก็ตกตายด้วย หรือว่าผละจากไป ส่วนการลงทัณฑ์ทรมานภายในเวลาอันสั้นไม่สามารถทำลายจิตใจของจารชนหญิงแห่งแคว้นเปยฉีผู้นี้ น่าเสียดายที่ตอนนี้ฟ่านเสียนต้องแข่งกับเวลา ไม่เช่นนั้นต่อให้ทนรออีกหลายวันจะเป็นไร ดูเหมือนว่าไม่อาจเค้นถามอันใดจากปากนาง ฟ่านเสียนต้องลุกขึ้น ยืนที่หน้าซี่กรงเหล็ก คล้ายคิดชักชวนหวังฉีเหนียนจากไป แต่แล้วมันสูดลมหายใจลึกๆกล่าวว่า บอกมาว่าเป็นฝีมือของผู้ใด ข้าพเจ้าขอสาบานในนามของบรรพชนในโลกนี้ว่า ข้าพเจ้าจะปลดปล่อยท่านไป คำตอบคือความนิ่งเงียบงันราวความตาย แต่ฟ่านเสียนยังไม่ละความพยายาม ใช้สายตาจ้องจับที่ใบหน้าของซือหลีหลี่มองดูสองมืออันโชกเลือดของซือหลีหลี่ที่ยกขึ้นเสมออก ความชื้นในคุกหลวงคล้ายกับกลายเป็นขึ้นรา ซี่กรงเหล็กที่กั้นระหว่างฟ่านเสียนกับซือหลีหลี่ก็เริ่มขึ้นราแล้ว ไม่ทราบผ่านไปนานเท่าใด ซือหลีหลี่ยังขบริมฝีปากล่างไม่กล่าววาจา แสดงว่าส่วนลึกของจิตใจนางเกิดความขัดแย้งบางประการ ขวดยาพิษที่ฟ่านเสียนโยนให้กับนางเป็นขวดเคลือบสีเขียว ยามนี้ตกอยู่บนหญ้าแห้ง นอนสงบนิ่งกับที่คล้ายแผ่ซ่านกลิ่นอายอันลี้ลับใด เนิ่นนานให้หลังฟ่านเสียนทอดถอนใจคำหนึ่งคล้ายคิดละทิ้งแล้ว ก่อนไปมันกล่าววาจาต่อซือหลีหลี่เป็นคำสุดท้ายว่า ถ้ายกสองมือของท่านคล้ายกับสุนัขตัวเล็กๆที่น่ารัก ภายหลังหวังฉีเหนียนมีความรู้สึกว่าคุณชายฟ่านเป็นโรคประสาทอยู่บ้าง ในสถานการณ์เช่นนี้ยังหยอกเย้าสายสืบของข้าศึก แต่ฟ่านเสียนกล่าวไปตามความอารมณ์ความรู้สึก แน่นอนมันไม่ทราบว่าคำพูดที่หลุดจากปากนี้จะเกิดผลอันใดนำมาซึ่งอันใดให้กับตนเอง ซือหลีหลี่พอฟังมันเปรียบตัวเองเป็นสุนัขน้อยที่น่ารักต้องงงงันวูบหนึ่ง ที่เหนือความคาดหมายผู้คนคือต่อจากนั้นจารชนหญิงนี้หัวเราะคิกออกมา หลังจากส่งเสียงหัวเราะสีหน้าของนางแปรเปลี่ยนกลับกลาย ไม่ทราบครุ่นคิดอันใดเพียงรู้สึกว่าจิตใจตัวเองกลายเป็นผ่อนคลาย คล้ายกับว่าหลังจากหัวเราะก็ปลดเปลื้องภาระทั้งมวลออกมา จิตวิญญาณกลับคืนสู่ร่าง ร่างกายคล้ายแช่อยู่ในน้ำอุ่น ให้ความรู้สึกที่สุขสบายเริ่มหวนรำลึกถึงชีวิตอันงดงาม ดังนั้นนางเงยหน้าขึ้นอย่างช้าๆ ขยับเขยื้อนริมฝีปากที่ขาวซีด เปล่งเสียงออกมาสามคำว่า อูเซียนเซิง ฟ่านเสียนได้ยินอย่างชัดเจนว่าเป็นคำอูเซียนเซิง ต้องงงงันวูบ เหลียวดูหวังชีเนียน หวังชีเนียนผงกศีรษะเป็นความหมายว่าเคยได้ยินชื่อนี้ ฟ่านเสียนค่อยระบายลมหายใจโล่งอก จากนั้นบังเกิดความลิงโลดยินดีล้วงมือไปในซี่กรงเหล็กหยิบ ฉวยขวดเคลือบที่บรรจุยาพิษใบนั้นกลับมากล่าวคำขอบคุณต่อนาง จากนั้นหันกายไป ซือหลีหลี่คล้ายเข้าใจอันใด สองมือที่แปดเปื้อนโลหิตกำซี่กรงเหล็กไว้ ร้องบอกต่อเงาหลังที่จากไปว่าอย่าลืมว่าท่านสัตย์สาบานในนามบรรพชนของท่าน ประตูเหล็กอันหนาหนักปิดลงโดยไร้เสียง คุกหลวงของสำนักตรวจสอบกลับคืนสู่ความเงียบสงบและมืดสลัว โดยทั่วไปแล้วผู้ต้องขังในที่นี่ ถูกคุมขังไม่กี่วันก็ไปรายงานตัวต่อยมโลก เพราะเหตุนี้คงคุมขังผู้ต้องขังไม่หนามากนัก ดังนั้นส่วนลึกของทางเดินไม่เอาเสียงสะอึกสะอื้นให้ด้วยความเศร้าหดหู่อย่างชัดเจน ชั่วครู่ให้หลังเหล่าโถหัวหน้าเรือนจำนั้นค่อยผลักดันเก้าอี้ล้อเลื่อนตัวหนึ่งออกจากห้องลับ เฉินผิงผิงหลับตาพักผ่อนบนเก้าอี้ล้อเลื่อนพลันลืมตาขึ้นกล่าวว่า ท่านเห็นว่าทีสือ ผู้บัญชาการคนใหม่ที่เราเลือกผู้นี้เป็นอย่างไร ที่มันถามย่อมเป็นฟ่านเสียนเหล่าโถนั้นขบคิดแล้วกล่าว ในความใจดำฝีมืออำมหิตมันยึดครองเพียงครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งไหน ฝีมือของมันอาจอำมหิตและจิตใจยังคงเป็นบุรุษที่นุ่มนวล ใบหน้าอันชราภาพของเฉินผิงผิงทแววปลาบปลื้มประโลมใจกล่าวว่าเช่นนี้ประเสริฐสุดจิตใจอ่อนโยนฝีมืออำมหิตยังดีกว่าใจดำอำมหิตแต่ฝีมือเปื่อยยุ่ยอย่างน้อยจู่โจมสเปะสปะสามารถล้วงถามความลับจากปากซือหลีหลี เล่าโถนั้นกล่าวด้วยความเยือกเย็นว่าซือหลีหลีจะจัดการอย่างไร เฉินผิงผิงขบคิดแล้วกล่าวเราเฝ้าดูสักระยะหนึ่งหากสามารถพัฒนาจนเป็นคนของพวกเราก็ประเสริฐ หากว่าไม่สำเร็จย่อมต้องฆ่าทิ้ง <coughs> ไม่ต้องมีคำว่ากล่าวกับฟ่านทีซื่อ ผู้บัญชาการแช่ฟ่านนั่นหรือ เราตัดเตรียมยกสำนักแห่งนี้ให้แก่มันแต่ตอนนี้มันยังไม่มีขีดความสามารถเช่นนี้ก็ไม่จำเป็นต้องล่วงรู้มากเกินไป เหล่าโทนั้นรับคำคาหนึ่งจากนั้นกล่าวตึกที่หนึ่งเตรียมพร้อมปฏิบัติการแล้ว เฉินผิงผิงส่งเสียงไอออกมา ยามนี้ขุนนางทั้งบุ๋นและบู๊ในราชสำนักต่างเข้าใจว่ามันยังอยู่ในวัง ไม่ว่าผู้ใดก็นึกไม่ถึงว่ามันมายังคุกหลวงอย่างลำบากยากเย็นค่อยสะกดอาการไอลง มันบอกใบ้ให้เหล่าโถนั้นผลักดันเก้าอี้ล้อเลื่อนออกไป หลับตาครุ่นคิดชั่วขณะจึงกล่าว อูเซียนเซิงนั่นเมื่อบีบบังคับ ฟางตาเหยินฆ่าตัวตาย คาดว่าคงออกจากมหานครแล้ว คิดติดตามก็ไม่ทันการ เหล่าโถนั้นยักไหล่คราหนึ่ง ครั้งกโน้นมันเป็นผู้ดูแลตึกที่เจ็ด นึกดูแคลนต่อประสิทธิผลการทำงานของตึกที่หนึ่ง ดังนั้นไม่กังวลสนใจว่าจับตัวอูเซียนเซิงนั้นได้หรือไม่ เพียงมองดูทางเดินที่ทอดยาวกล่าวว่า ใต้เท้าเอี้ยนจาง ครั้งหน้าท่านไม่ต้องมาแอบฟังแล้ว คิดเข็นเก้าอี้ล้อเลื่อนออกไปยากเย็นอยู่บ้าง เฉินผิงผิงยิ้มเล็กน้อย วันนี้มันพอออกจากวังก็ตรงมาอย่างที่นี่เพื่อต้องการดูว่าบุตรชายของสหายเก่ามีรูปลักษณะใด มีขีดความสามารถรับมอบสิ่งที่ตนเองตระเตรียมให้กับมันหรือไม่ ส่วนเหตุการณ์ลอบสังหารที่ถนนนิวหลาง เฉินผิงผิงมีความคิดดุจเดียวกับอูจูไม่ได้ใส่ใจเท่าใด นี่เพียงเป็นเรื่องเล็กน้อย หากว่าฟ่านเสียนตกตายก็ไม่ต้องวุ่นวายใจอีก ประการสำคัญต้องดูว่าฟ่านเสียนสะสางเรื่องนี้อย่างไร นี่เป็นบททดสอบเล็กๆบทหนึ่ง ฟ่านเสียนไม่ร่วงรู้เรื่องเหล่านี้เพียงออกจากคุกหลวงพร้อมกับหวังชีเนียน จากปากคำของมันทราบว่าอูเซียนเซิงมีชื่อจริงว่าอูป๋ออัน เป็นนักวางแผนอันเลื่องชื่อที่ผ่านมาวนเวียนอยู่ระหว่างองค์ชายรองกับไทจือ ไม่มีแนวโน้มว่าจะเข้าร่วมกับฝ่ายใด แต่ตามคำล่ำลือเบื้องหลังของเหตุการณ์ในแวดวงราชการมีเงาร่างของคนผู้นี้อยู่ด้วย ฟ่านเสียนรับฟังจนขมวดคิ้วทราบว่าฝ่ายตรงข้ามเป็นจิ้งจอกเฒ่าเจ้าเล่ห์คงตัดร่องรอยเบาะแสทั้งมวลไป ยามนี้ไม่แน่ว่าซ่อนตัวอยู่ในป่าเขาใด นี่เป็นวิธีการของนักวางแผน คิดรอสัก7-8 ปี เมื่อเรื่องราวสงบลงค่อยหวนกลับมาใหม่ หวังฉีเหนียนกล่าวว่าทำอย่างไรจึงแน่ใจว่าคำพูดของซือหลีหลี่เป็นความจริง ฟ่านเสียนกล่าวว่ารวบรัดยิ่งหากอูป๋ออันยังอยู่ในมหานคร แสดงว่ามิใช่มัน หากว่ามันหลบหนีไปแล้วก็ต้องเป็นมัน ข้อสันนิษฐานนี้ใกล้เคียงกับความจริงที่สุด โลกนี้มีเรื่องราวมากหลายที่ถูกสมองอันฉดเขลาของผู้คนก่อกวนจนซับซ้อนกว่าเดิม หวังจีเหนียนกล่าวอีกว่า หรือจะปล่อยตัวซือหลีหลี่จริงๆ ใต้เท้าตอนนี้ท่านยังไม่มีอำนาจเช่นนี้ แต่ก่อนหน้านี้กลับ ถึงแม้ว่าคนของสำนักตรวจสอบไม่เกรงกลัวภูตเทพ แต่ยังให้ความเคารพต่อบรรพชนอย่างสูง ฟ่านเสียนไม่ตอบคำ เพียงคิดอ่านในใจ ตนเองไม่มีความสัมพันธ์กับบรรพชนในโลกนี้เท่าใด มันทราบว่าตอนนี้ตนเองไม่สะดวกกับการออกหน้า จึงให้หวังชีเนียนไปแจ้งต่อตึกที่หนึ่งของสำนักตรวจสอบสักคำ มู่เถียแห่งตึกที่หนึ่งล่วงรู้ศักดิ์ฐานะของตนเอง สมควรเชื่อคำพูดของหวังชีเนียน ทั้งสองพอแยกทางกัน ฟ่านเสียนก็ บุยปากบุย ฟ่านเสียนก็บุยปากไปที่มุมถนนอันมืดมิด เปิดเผยชื่อของอูปออันต่อคนผู้นั้น หลังจากเสร็จเรื่อง ฟ่านเสียนค่อยกลับตึกตระกูลฟ่าน พลิกข้ามกำแพงเข้าไป ล้มตัวลงนอนบนเตียง รอฟังข่าวในวันนี้ ส่วนหวังฉีเหนียนพอเข้าสู่สำนักตรวจสอบก็พบว่าเพื่อนร่วมงานของตึกที่หนึ่งเตรียมพร้อมปฏิบัติการ สร้างความตื่นเต้นสงสัยแก่มันยิ่ง มู่เถียก็ยิ้มให้กับมัน ค่ำคืนนั้นฟ่านเสียนพอกลับถึงตึกตระกูลฟ่าน ก็ทักทายต่อทั้งหมดคำหนึ่ง จากนั้นเข้าสู่ห้องลับที่ตนเองร้องขอจากบิดาห้องหนึ่ง มันล้วงถุงหนังที่ปิดผนึกจากในอกเสื้อ เทขวดเคลือบสีเขียวใบนั้นจากในถุงหนัง ขวดใบนี้ทำจากทรายหยาบ มีช่องอากาศใหญ่กว่าภาชนะเคลือบทั่วไป สามารถบรรจุควันหอมมอมประสาทชนิดอ่อน ใช้หลอกล่อให้ซือหลีหลี่คลายการป้องกัน มันล้วงหยิบกระปุกเคลือบจากมุมห้อง พอเปิดจุกออก กลิ่นหอมมอมประสาทก็รมจนเองศีรษะมึนงงขึ้นมา ฟ่านเสียนหย่อนขวดเคลือบลงในกระปุกใหม่ แล้วกลับมาที่ห้องนอน ใช้สองเท้าบิดไขว้ผ้าห่มเบาบางม้อยหลับไป เช้าวันที่สอง หวังฉีเหนียนรุดมารายงาน บอกว่าอูป๋ออันออกจากมหานครไปแล้ว ฟ่านเสียนคาดการณ์ได้แต่แรกจึงไม่ผิดหวังเท่าใด จบตอนครับ ตอนต่อไป ซุ้มองุ่นพังครืนลง